นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ออกมาเปิดเผยในวันที่ 21 ตุลาคม 2565 ว่า ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากอิทธิพลจากพายุอย่างต่อเนื่องทั่วทุกภูมิภาค ส่งผลให้ประชาชนและพี่น้องเกษตรกร ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้รับความเดือดร้อน ผลผลิตสัตว์น้ำเกิดความเสียหาย ทั้งนี้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้หน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการร่วมกันเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบให้เร็วที่สุด โดยจากการตรวจสอบพบว่ามีเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนมีจำนวน 21,467 ราย และคาดว่าในหลายพื้นที่อาจจะมีความเสียหายเพิ่มเติมประมาณ 2.7 หมื่นไร่ คิดเป็นมูลค่าความเสียหายไม่น้อยกว่า 464 ล้านบาท โดยประมาณการวงเงินช่วยเหลือเป็นจำนวน 200 ล้านบาท ซึ่งกรมประมงจะเร่งดำเนินการตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังต่อไป